ที่นี่ก็จะมีเรือที่แบบคล้ายๆกับ pirate อะไรอย่างเนี้ยแล้วก็มีสามารถทำเป็นทริปเรือได้ ฮัลโหลตอนนี้เราถึง
ฮัลโหล
Antalya แล้วนะครับ
อันทันยา
ใช่แล้วก็
เพิ่งออกมาจากสนามบินอือหือ
มันก็จะเพิ่งออกมาจากสนามบินแต่เราไปรับรถก่อน เมื่อกี้เช่ารถเรียบร้อย
ใช่
ที่นี่ก็จะมีแบบเหมือนยุโรปมากกว่าเนาะมีความเป็นเมืองมากกว่า
ใช่ค่ะ อืม
ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างแบบ sunshine มากเลย
อ่าใช่ใช่แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากเนาะมีลมนิดๆอ่าฮะ
เนาะใกล้ทะเล โอเค ใช่ใช่มีลมนิดๆโอเคเดี๋ยวเราไปรับรถก่อน
โอเค
โอเค
Later.
เราออกจากสนามบินแล้วรับรถเสร็จแล้วนะคะ
ใช่รับรถเสร็จ ตอนนี้เราถึงแล้วร้านอาหารคลับอามาแต่เมื่อ
ขับอาม่า
<coughs> ก็ อยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นร้านอาหารไทยเลยเนาะ <laughs> จากร้านอาหารเมดิเตอร์เรเนียน
อันนี้เราก็เปลี่ยน feel มากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
จากอยู่บนเขาบนแบบเหมือนทะเลทรายตอนนี้ก็มาอยู่แบบริมทะเลเลย
อ่าฮะ ริมทะเลใช่เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูว่าแบบ
สดชื่นมาก
สวยมาก
อืม
นี่ ร้านอาหารเราอยู่นี่ก็ คือเป็นร้านอาหารแบบท้องถิ่นแบบ
โอ้น้ำใสมาก
ชื่อเสียงใช่ อู้เห็นไหมนี่อยู่ในร้านอาหารแล้ว ลองดูฝั่งนู้นเห็นภูเขาด้วยนะ ที่นี่ก็จะมีเรือที่แบบคล้ายๆกับ pirate อะไรอย่างเนี้ยแล้วก็มีสามารถทำเป็นทริปเรือได้ เป็นอาหารทะเลรวมเนาะเป็น starter โอเคขนมปังชอบมากที่นี่คือเขาจะ ให้ฟรีแบบ ทุกไม้ทุกมือเลย อันนี้สลัด rocket อันนี้ sea bass ก็คือปลากระพง
เอส ถุงย่าง
ใช่ อันนี้คือเนื้อแกะ โอเค โอเคไหมอาหารที่นี่ดูดีเนาะ โอเค
อร่อยบรรยากาศดี
โอเคงั้นเราไม่ถ่ายแล้วนะ เริ่มกินแล้วนะ โอเค กินเลยจ้ะ
Oh my God!
เมื่อกี้ เราก็ขับรถมาเรื่อยๆเนาะผ่านที่ถนนเขาชื่อD400แล้วก็เห็นชายหาดแบบสวยมากเลยจริงๆถนนเขาก็สวยมากจริง
ค่ะ ถนนแบบเหมือนเรียบทะเลมาเลย
ๆเออเรียบทะเลเลย
อืม
เรานึกว่าเราอยู่จันทบุรีเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> แต่ก็แล้วก็ชายหาดนี้ก็สามารถเดินลงไปเล่นน้ำได้เราก็เลย
อันนี้ ใช่ เรามันมีจุดพักรถเราก็เลยลองแวะมาดูว่าเฮ้ยมาจะมาถ่ายรูปแต่ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้มันมีจุดให้คนมาเล่นน้ำเราก็แบบนั่งชิลๆริมหาดอะแบบ
มา ใช่ ใช่แล้วก็มีพวกแบบคุณหนุ่มสาว turkey ก็มาเล่นหนังกัน
เออ ใช่น้ำใสมากแต่ว่าหาดมันเป็นก้อนหินนะไม่ใช่เป็นหาดทรายด้วย
อืม ใช่ ใช่ แต่เราถ่ายให้ดู
อืม โอเค
นี่เขาก็จะมีร่มเล็กๆอย่างเนี้ยให้นั่ง พักกันเลยนี้ แต่ไม่ได้เก็บตังค์นะ <laughs> น้ำใสมาก นี่แล้วก็ถนนเขาก็จะอย่างเนี้ยตามแนว ไอ้อันนี้เลย ก็อันนี้ก็แบบอ๋อ นี่จะบอกว่าถ้าใครมีทริปเดินทางแบบเราอะที่เป็น road trip เตรียมเก้าอี้ปิกนิกมาด้วยนะ พวกเนี้ยนั่งชิลมากแล้วก็นั่งให้นั่งฟรีด้วยนะไม่มีใครมาเก็บตังค์แล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือมันสะอาดมาก
ใช่
เราแบบเป็นชายหาดแบบสาธารณะเนาะ แล้วก็แต่ไม่มีขยะสักนิดเลยอ่ะต้องบอกว่าสะอาดแบบเกลี้ยงเลยอ่ะ
อืม อืม
เราจะถึง Kas แล้ว
เมืองคลาส
ก็จะเป็นเมืองแบบเล็กๆแล้วก็ริมทะเล
ทะเลเป็นหมู่เกาะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เราก็จะเข้าไปกินกาแฟกินขนมนิดนึงแล้วก็เราก็ไปเนาะ
ใช่ค่ะเราแวะแป๊บหนึ่งมาดูบรรยากาศ ถ้ามีโอกาสหน้าคงได้กลับมา
ใช่ครับ
มาถึงก็แบบมีฝนตกนิดๆมันก็จะแบบเห็นเป็นหม นิดนึง เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟ
เป็นไงบ้างครับมามีวันนี้
สวยมากเลยค่ะ
คือมันก็เป็นมันเล็กๆแล้วก็
อากาศแบบว่าชิลๆเนาะ
ใช่ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คล้ายๆกับหัวหินอะไรอย่างเนี้ยมันเล็กๆเป็นท่าเรือแล้วก็มี dive site อะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวเราไปหากาแฟกินสักแก้วเนาะค่อยเดินทาง่ต่อ
ใช เราก็เดินเล่นแป๊บหนึ่งแถว
ใช่
ในแถวเมืองนี้
เพราะว่าตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะแต่ก็ยังสว่างอยู่เลย
สว่างอยู่ใช่
เรายังเดินเล่นได้เนาะค่อยๆไป
เรียกว่าเมืองคลาส
ใช่คัชเขาเรียกว่าคัช
อ่าฮะ
อืม เราอยู่หน้าเอเจนซี่ลงมาดูว่าแถวนี้เขามีอะไร มี boat tour มี paraglide ขึ้นแบบ parachute ได้ แล้วก็มี scuba diving เดี๋ยววันละอาจจะลองเอาสกูบ้ามา ดำน้ำที่นี่ดู แล้วก็มีjeep safari คายัคแล้วก็ มีแบบเรียกว่าอะไรนะขี่ม้า โอเค มันมีหลายอย่างเลยนะ ที่นี่ก็ดูมีกิจการเยอะเลย มันจะเป็นเมืองที่แบบชิลๆแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็นักท่องเที่ยวเดินมาแบบหาของกินของเล่นอะไรอย่างนี้แถวนี้ ร้านกาแฟร้านนี้แฮมมีคนบอกว่าเป็นคนจีนกับคนตุรกีเปิดด้วยกัน แล้วก็ เลยอยากจะมาลองชิมครับว่าอร่อยด้วยนะ รักเนาะ
ที่เขาเป็น homemade เนาะ
ใช่ homemade หมดเลย แล้วก็อันนี้คือไอซ์ลาเต้
อือฮึ
อันนี้คือที่เป็น special ของเขา ที่เป็น licorice
เขาเรียกอะไรนะรินเคีย
ลิงเคียลิงเคีย
อะไรสักอย่าง
ลิงเคียสปริง เฮ้ยรอแป๊บนึง แมวตัวใหญ่มากเลยอ่ะว่ามาก อย่าจับแต่กลัวเขาขูก
อย่าไปจับเลย
<laughs> อ่า โอเคเมื่อกี้เราไปกินกาแฟ
อือฮะ
ก็จะเป็นคนจีนที่แต่งงานกับคนตุรกีที่นู่น่ใช่ผู้หญิงจีน
คนใช เป็น ผู้หญิงจีน
ใช่แล้วก็เขาก็แบบน่ารักเขาก็ แนะนำนี่นู่นนออะไรอย่างเนี้ยแล้วก็บอกว่า ตรงเนี้ยก็เจอแต่คนจีนที่อยู่อาศัยอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยเจอคนจีนที่มาจากเมืองจีนเลย
อือหือ
แต่เขาหอมดีนะถ้าใครมีโอกาสมาก็มากินที่นี่
อืม มีเมนูหลากหลายด้วยแล้วก็มีพวกแบบของหวานอะไรที่แบบที่เขาทำเองเนอะเป็น
หลากหลายด้วย อืม
homemade แบบเค้กต่างๆอะไรอย่างเงี้ย่
ใช่ ใช
เออ
แล้วก็มีที่เป็นอะไรนะ
แต่เครื่องดื่มมีให้เลือกเยอะ
ใช่
อืม
แล้วก็บราวนี่เขาก็ไม่ได้หวานเกินไปนะก็แบบอร่อย
ใช่ใช่อืมอืม
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปเดินชิวๆอีกนิดนึง ก็เป็นเมืองที่ติดภูเขาแบบลูกใหญ่ๆเลยเนาะ อืม อันนี้ก็มีขายพวกแบบ
อุปกรณ์ดำน้
ของใช้อุปกรณ์ดำน้ำที่นี่ก็มี dive site เยอะนะ แล้วก็สวยด้วยคราวหน้า
ำไว้โอกาสหน้านะคะ
ไว้โอกาสหน้ารอเธอดำน้ำได้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาอีกที ค่อยมาเก็บทริปดำน้ำที่นี่เนาะเราว่าน่าจะมีหลายหลายจุดนะ
อ่าฮะ
จริงๆตอนแรกเราออกจากเมือง Kaş ค่อนข้างสายแล้ว เราคิดว่าจะไม่ทันพระอาทิตย์ตก แต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ที่สวยงามที่สุดในปี 2022 นี่ระหว่างทางไปที่ Fethiye ก็จะต้องพาแวะมานี่นะ Kaputas Beach <laughs> ที่เป็นอันเนี้ยจะสวยมาก